ปลาทูก็บ่กิน เบิ่งมื้อนี้ข้อยอาจสินึ่งปลา อาจจะหาซื้อปลามานึ่งสู่กินสิกินให้ข้อยบ่ อันนี้ก็เรียกเอาเลยได้ไปเซเว่นนะ นี่นี่เลยเดี๋ยวเห็นนะ ต้มมาม่าให้พี่น้อง สวัสดีครับ ขอมัดผมให้ บ่ยอมให้มัดเลยพี่น้อง มาเห็นว่าหน้าตาบ่มักเด้อ กินยังไงมันก็เคี่ยงผมแล้วบัดนี้ <laughs> เบิ่นเบิ่นบ่ให้มัดเลยพี่น้องเอ้ย เอาเราจังอาบน้ำเอาลุย เอา ลุยสันเอา อืม ลมก็เปิดให้ อืม ความมัดไว้มัดนะ อืม มักถือมักจับ แล้วพอดับพัดลมก่อน มันจะลบผิวผมเจ้า อืม ต้องกินบ่นะ มันใส่บ่มัดเลยพี่น้องเฟซให้พี่น้องเห็นเลย ทางท้ายถ้าเพิ่นกินแบบนี้เตรียมเขาเจ้าก็ปิดคอมเมนต์เด้อพี่น้องทาง YouTube เนาะ บางคลิปก็ปิดบางคลิปก็บ่ปิด เดี๋ยวพี่น้องสิว่าปิดคอมเมนต์ทำไม ที่ YouTube เขาเจ้าก็ปิดเอง พอกินน้ำห่างช่วงกัน ยังแสบไม่ออก อืมอืมอืม ระวังลูก กินรสได้ว่าน้ำให้ เต็มที่เลย อืมพอได้กิน พอได้กินให้ นี่กินกับไผ่ ที่ว่ากินให้ อ๋อเอาไข่มาให้ด้วย
เป็น
ไข่แดงเอาไหมลูก เอาไหมไข่
อืม
ไข่กับว่าเอาได้พี่น้องมัน
น้ำไข่
เอา
อืม
ไม่เอา เอา พี่น้องเอามือก็อยากเอาไข่ไหมแอะไว้แล้วโอ้ ดูไป กิน อืม บอกฮ้อน น้ำใส่หัวมันออกฮ้อน บ่ยอมไม่จับให้เลยเนาะเอากระดาษทิชชู่มาให้เดี๋ยวพ่อเอากระดาษทิชชู่มาให้
อืม
เอากระดาษทิชชู่มาให้ อืม เอา
อืม
เอานี่เช็ดปาก ไม่ใช่มาเช็ดพ่อ
ไม่ครับ
มันจะหมดแล้วฉีกเอาเลยลูก โอ้ยดึงไปรุ่นนะ พิธีพิธันอะไรเถอะ อืมกิน เอาวางไว้ตรงนี้ วางไว้ อืม กินเลยขยับเข้ามาใกล้ตัวเองก็ได้ ผมไม่ค่อยค่อยบ่ายแล้วพี่น้องแต่ค่อยบ่ายจะเป็นพิษเป็นไอเลย อืม กินไปด้วย ปลาทูก็บ่กิน เบิ่งมื้อนี้ข้อยอาจจะนึ่งปลา อาจจะหาซื้อปลามานึ่งสู่กินสิกินให้ข้อยบ่ อันนี้ก็เรียกเอาเลยได้ไปเซเว่นนะ นี่นี่โอ้รอแม่เพิ่นมาตัดให้ เพิ่นบ่ยอมให้ข้อยตัดเลยข้อยจับนิ้วขึ้นมานี่ให้กันเลยดึงขึ้น เห็นลูกให้ก็บ่อยากฝืนใจเขาเนาะเดี๋ยวโตนมัน แม่เพิ่นเลยว่าเดี๋ยวข้อยสิไปตัดดอกเพิ่นสิมาอยู่ อืม ให้แม่เพิ่นมาตัดดอก เพิ่นก็จับผมว่าเพิ่นเป็นสาวแล้วพี่น้อง อร่อยไหมลูก อร่อยลูก อร่อย อร่อย ยกโป้ด้วย ยกโป้ เฮ้ย อร่อย แซ่บ อืม ระวัง ระวังขา ไปไหน ไปไหนล่ะ ฮะ ไม่จะมาทำไมมีแต่กระดูก <laughs> ผู้กระดูกพ่อกินยิ้มแล้ว จะไปไหน เออ มันยังไม่พอกินโชว์ กินโชว์ยังไงพอกินไปแล้ว <laughs> เออ พอกินแล้วมันเป็นกระดูกซื่อๆ อืม พอเล่มกินแล้วพอจะได้ ก็อยากให้กินให้พี่น้องเบิ่งนะ แต่ว่าก็ต้องมีอันนี้นะเด้อพี่น้อง อืม ท่านก็บ่อยู่กินหน่อย กระดาษ เรียก เรียกก่อนกระดาษว่า
กุ๊กค่ะ
อันนี้เขาเรียกกระดาษพูดก่อนลูก
ฉลาดใช่ไหม
เออ กระดาษ กระดาษเช็ดชู่ เอากิน กินให้มันหมดเร็วๆนะ พอเก็บมาให้ไว้ตรงนี้ กินใกล้จะหมดแล้ว อืม มักอีหลีเลยพี่น้องเลย แล้วก็ใส่เวลาเนี่ยได้พี่น้อง กิน เออ เออ หยิบขึ้นมาพ่อลองมาให้แล้ว สะอาด จานข้างล่างก็สะอาด เออ เดี๋ยวอาบน้ำ เดี๋ยวจะจับอาบน้ำเลย เอา กิน อืม แต่พอมาบ้าเห็นทีนั่งกับไปอย่างนั่ง แกที่บ่ค่อยกินนะนะ เช็ดปาก ติดคอมัน อ๋อพอ กินใกล้จะหมดแล้ว กินให้ป้าลุงดูจนหมดเลยนะ ตักข้าวใหญ่เออ
คาเวียร์
เออ โรงเรียนวันจันทร์โน่นค่อยไป อืม กินก่อน อืม อืม กิน เอาคำสุดท้าย อืม เอาคำใหญ่ๆเลย เอออืม อืมหมดมาม่าเป็นพองเลยเนาะ ขนาดนมก็อัดเข้าไปเมื่อเช้าก็เท่าใด อันนี้พอเอาย่างเอาซองมาม่ามาให้เบิ่งว่ากินบ่เย็ดเพิ่นว่า กินเพิ่นว่า จัดให้ ก็เลยว่าเอ้าในเมื่อกินทั้งเที่ยอะไรพี่น้องเบิ่งพี่น้องก็ต้องเข้าใจเด็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อมันอาจสิบ่สุภาพอาจสิบ่คือผู้ใหญ่กินเนาะแต่สิ่งที่บ่เป็นถ่ายทอดคือว่าอยากให้เห็นว่าบางคนมันก็ว่า เป็นพอจักว่าอยู่ได้อยู่ได้กินนี่หยังแม่ แม่มันบ่อยู่นะจักมันลูกมันจ่อยตายแล้วมั้งจังซี้นะ จักมันได้ป้อนข้าวป้อนน้ำลูกหรือบ่เขาก็อยากให้เบิ่งว่าอันใดเขากินเขาก็ถ่ายเบิ่งพี่น้องแต่ส่วนมากก็กินแต่นม กับไข่ กับอันนี้ล่ะ สิ่งที่ข้อยอยากให้พี่น้องถ่ายทอดออกไปเนี่ยมองในแง่บวกพี่น้องข้อยอยากมองว่าเออบางคนเพิ่นก็ว่าข้อยจักสิเลี้ยงลูกจั่งใดจักสิได้กินได้อยากบ่อาบน้ำบ่อิหยังจั่งซี้นะ อืมก็ตื่นเช้ามาก็เปลี่ยนอันโน้นนี่กลางเว็นนี่ก็สิซักผ้าให้แล้วมื้อหนึ่งห้าชุด <laughs> เอาโอเคบ๊ายบายลูกบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องครับหมดแล้ว
บ๊ายบาย
อืม ให้เพิ่นกินพี่น้อง เพิ่นเลยว่าตัวเก่งจังเลย